ข้างข้างไปนู่นนะ
เอานี่มาทั้งคู่แบมือทั้งคู่มาแบทั้งคู่มือ เอา นะเดี๋ยว อาจารย์จะพาไปพิมพ์บันทึกที่ตำรวจท่องเที่ยวนะ เข้าใจไหมครับคนที่วิ่งไปชื่ออะไรกี่คน
ยาไตโซ
อาซิโซนะ
ครับผม
ยานี้เราซื้อมาจากโซนะ
ครับผม
ก็ว่ากันไปไม่เป็นไรเกมนะ
ครับ